โครงไม่เอา ผมอะกินโครงอะเอาช้อนเอาเกลียบเขี่ยแม่งหงุดหงิดหัวใจ
เออ
เออบ้านเรามือดีกว่าเว้ย
เออใช่ถูกต้อง
เออพอมือเนี่ยดูยุ้ยดูเลาะดิ เป็นนั่นเลยแล้วว่า
ก็ต้อง
มันไม่ถนัดอะมันเต็มชามมันใหญ่อะเนี่ยเหลืออีกครึ่งเนี่ย
เออ
ไอ้ผ่องมาลวกเส้นให้เยอะไง
เออ
จะไปไม่ไหวแล้วเนี่ยจอด แต่มะละกอหน้าบ้านได้กินดีนะยุ้ย
หน้าบ้าน
เราไม่ได้เนี่ยไม่ได้ใส่ปุ๋ยได้อะไรเนี่ยที่ผมไปปลูกไว้สองต้นน่ะแล้วไม่รู้ใครฟันไปต้นในผ่องหรือเปล่าไม่รู้
หน้าบ้านยายเดเหรอ เอ้ยมันตาย
เหรอ มันถูกควัน
เราฟันเองอ่ะ
เหรอ
มันตาย
ยอดมันแห้งเหรอเรานึกว่าเฮ้ยมันสองต้นเขาฟันทิ้งหรือจะปลูกไว้คัดไงว่าต้นไหนมันเป็นตัวผู้ตัวเมียอะไรเงี้ย
มันตายยอดมันเหลืองเอาเหลืองเอายอดไม่ดีแล้วก็เลย
อืม จ้ะ แล้วมันเห็นไหมยายยุ้ยต้นมันเท่าแขนเนี่ยแล้วมันงอเงี้ย
อืม
ลูกมันออกเอียงอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมมาติดอยู่ฝั่งนี้สี่ห้าลูกนะแล้วต้นมันงอโน้มเลย
บางที บางทีมันก็รับแดดเหมือนกันนะ
เหรอไม่ใช่หมายถึงว่ามันงออ่ะลูกอ่ะมันมาหน่วงอยู่ทางทิศเหนือเนี่ยเห็นไหมชุดเนี้ยชุดบนอ่ะแล้วต้นเขางอเลยต้นมันเท่าแขนยังไงไม่น่ารอดไม่น่าได้กินอ่ะ ทำหม้อหนึ่งก็กินกันได้เป็นหมู่อ่ะ
อืม
เนี่ยไม่รู้เขาตามไม่พันยังไง
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เส้นเล็กเขามีส้มตำนะ
ฮะตำเส้นเล็กอร่อยนะ
อืม อืม เอาได้อยู่
เคยกินยัง
ดีกว่าขนมจีน
ใช่เขาเอาส้มเอาเส้นเล็กเอาไปลวกแล้วไปใส่ส้มตำน้ำอะนะมันจะดูดน้ำเข้าไปแล้วรสชาติมันก็เข้าไปนะ
เส้นเล็กมันดูดเลยนะ อืม
เอาก็ apply ดีนะคนมันก็สรรหาคิด
อืม วันนั้นไปกินร้านเมย์
ไปกินไหนมา
ร้านเมย์
ร้านที่ว่าซื้อขนมมาว่าของขึ้นชื่อเหรอ
สอคอ สอคอไม่เส้น
ไอ้ยายแจ๋วไม่มาเที่ยวละ
ยังไม่ถึงคิว <coughs> ยังไม่ถึงคิว
อืม ยายยุ้ยกินชามแบบนี้เลยก๋วยเตี๋ยวอนุสาวรีย์ชามเล็กอะกินได้เป็น10 ชาม
วันนั้นไปกิน10ชามที่
นี่ไหน
บ้านในเบิ้มชามละ13 บาท
13 บาท คีบทีเดียวหมดป่ะ
ชาม13 บาทแล้วก็ขายแค่นั้นนะผ่องพิเศษพิเศษไม่มีนะแค่กินอย่างเดียว
ไม่มีอย่างเดียวมันง่ายไงยายยุ้ยมันง่ายการจัดการว่าคนน่าจะกินเยอะ
ปรุงรสไม่ต้องบอกเขามีเครื่องปรุงอยู่บนตักนั่นแล้วแต่ว่าในชามเขาไม่ต้องปรุงเลยเขาปรุงมาให้เสร็จ
รสชาติดีพอดีใช่ป่ะเขาให้ชิมก่อนใช่ไหมก็ถ้าก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยก็จะให้ชิมก่อนบอกอย่าเพิ่งปรุงอ่ะถ้าคนไม่กินเผ็ดจัดไม่กินหวานจัดอ่ะ
เตี๋ยวเรือบ้าง ก็อยากได้รสก็ไปปรุงบนข้างบน
อืมปรุงไหนครับอ๋อมันจะมีวางไว้ส่วนกลางใช่ไหม
ชอบเขา
ก็เหมือนในร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็จะมีที่ปรุงกับไอ้ถั่วงอกไอ้โหระพาไว้ส่วนกลางแล้วเราต้องไปปรุงเองอ่ะ
ตามมาเกะเขาบอก
ไม่มี
อ้อ
บนโต๊ะมันง่าย
อ้อแม่กิน10 ชามเขาบอกถ้าหนู20ไอ้ตูนบอกถ้าเขา30
ชามอะไร13 บาทอ่ะ
13 บาท
แล้ว30มันตก300เลยนะ ปกติเรากินก๋วยเตี๋ยวอะชาม40 50นะชามหนึ่งอยู่อ่ะ
บอกว่า ไม่มีไอ้นี่เหรอแบบว่ากินเท่านี้แล้วไม่ต้องจ่ายตังค์อ่ะ
อ๋อกินได้เยอะเหรอ กินแบบกินทะลุเป้าเหรอ
ไม่กล้า
วาแว
ไม่กล้า
ดูมันดูมันยุยยุยดูมันดูมันมันจะแหกออกอย่างเงี้ย ยัง ทำไมเนี่ย
กระโดดกระโดดถีบผ้าม่านตรงหน้าต่าง ผ้าม่านมันเก่ามันเปื่อยแล้วขาดตู้
ใคร
ตัวแตก
อะไรหมูหวานเนาะ
เราก็คิดว่า มึงรีบอีกแล้วมั้งเนี่ยมึงวิ่ง
ไม่ออกลูกไม่ออกจะรื้อไปมา
แมวแมวเล่นกลางคืนที่บ้านมันก็เล่นกลางคืน
บ้าน บ้านตาใหญ่เขาว่า
มานี้มานี้ไม่ต้องไปงัดมานี้มา
ตัวเบ้อเร่อเลย
มานี้มาลูกมาไม่ต้องงัดมานี่มาออกนี่มา
อ้วนเบ้อเร่อเลยถามเขาบอกทำหมันแล้วเหรอทำแล้วเขาบอกโอ้โหป้า
มามา
เวลามันพีขึ้นมาแล้วมันอยู่ในห้องอ่ะเดือดร้อนห้องคนอื่นเขาไงอยู่คอนโดอ่ะ
เนี่ยไก่ก็ยังไม่หมดเลยเนี่ยไก่ยังมีกินเนี่ยทำไมไม่กินให้หมดเนี่ยทำไมไม่เก็บให้หมด ทำไมไม่เก็บให้หมด
เขาบอกมันร้องมันร้องโอ้ไม่ไหวทนไม่ไหว
เนี่ยเสียของเนี่ยให้เลย ไม่ต้องไปรื้อเข้าไปในนั้นจะเข้าบ้านอ่ะจะเข้าไป
สิบ 11 เดือนกว่า
เอาไปลูกไป
เออเขาเลยทำ
อ่ะเอาไปดิ
ตัวผู้ไงมันก็ทำไม่ยากนะตัวผู้
อ่ะ อ่ะไปไปเอาไปเอาไปดิเอาไปก็เข้าไปเลยเข้าไปดิก็เข้าไปไงก็เข้าไปดิ
กลับแล้ว
ไปดิหนูไปจะไปก็เข้าไป
กลับแล้วให้มันตัดหญ้าไว้กองตรงนั้น
ไปดิไปเลยไปเลยไปเลยเออไปเข้าไปในห้องไปเลย
นี่ที่มันเลื้อยเลื้อยรั้วเรา
ไปเลย
บอกเลื้อยรั้วเนี่ยตัดไม่ได้ตรงนั้นอยู่ฝั่งนี้อ่ะ
ไปเลย เดี๋ยวเออไปจะไปนอนตรงไหนในห้องก็ไปเลยไม่ต้องไปแหกออกอยู่นะ
รู้แล้วนะ เดี๋ยวจะว่าเลื้อยมา
เลื้อยข้างหลังอะเหรอ
อืม มันถังน้ำอ่ะ
อืม
เราตักไม่ถึงแต่ไม่ถึงไง
อะไรอ่ะ
ยาก
ฮะ
พยายามฟันไอ้มารุมนั่นอยู่ไงเพราะเดี๋ยวถ้ามันลามเข้าไปเดี๋ยว งามไส้เดี๋ยวพอมันใหญ่แล้วตัดทีนี้งามงานช้างอีกลูกไปมุงหลังคาให้ใหม่
อืม เขาบอกว่า แม่จะมาอยู่อีกแล้ว